ท่านบิ๊กโจ๊กสู้ให้ชนะแล้ว รังสีมันโรมมั่นใจไม่มีใครขัดขวางบิ๊กโจ๊กได้ แถมนายใหญ่เตรียมให้บิ๊กโจ๊กขึ้นเป็นใหญ่แล้ว ต่อไปบ้านเมืองก็จะเจริญขึ้นมากอย่างแน่นอน เพราะมีคนดีตำรวจคนเก่งมาปราบคนไม่ดีให้สิ้นไป ประชาชนจะได้มีที่พึ่งได้สักทีแล้ว ขอบคุณท่านบิ๊กโจ๊กที่ทำงานเพื่อประชาชนทุกคน เราประชาชนตามที่ดูข่าวหลายๆช่อง รุ่นพี่ที่ยศน้อยกว่าก็เลยอิจฉารุ่นน้องที่มียศสูงกว่า และก็กลัวถ้าบิ๊กโจ๊กได้เป็นใหญ่ มีอายุราชการถึงเจ็ดปี รุ่นพี่ก็เลยกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้เป็นใหญ่ เช่นกันเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละ คนที่ไม่ชอบท่านบิ๊กโจ๊กก็จะเอาเรื่องกับท่านโจ๊ก คือประชาชนเขามองออกว่า ท่านบิ๊กโจ๊กเขาสายลุยแหลกทำทุกคดีให้กระจ่าง แต่หลังๆมานี่โดนสกัดบ่อยจากคำสั่งผู้ใหญ่ ประชาชนจึงค่อนข้างที่จะเอาใจช่วยท่านบิ๊กโจ๊กมากกว่า ยังจำเรื่องกำนันนกได้ไหม พอสาวไปถึงตอใหญ่กลับลืมลูกน้องที่ทำงานตรงฉินเลยหรอ ชาวบ้านรู้ตำรวจไม่รู้ได้ไงเป็นไปได้ ประชาชนเขาไม่ได้มีอำนาจเหมือนท่านเลยทำไรไม่ได้ ลองมอบอำนาจให้ประชาชนดูสิ ถึงต่อให้ใหญ่มาจากไหนถ้าทำผิดประชาชนเขาก็กล้าชนกล้าจับหมด เราประชาชนให้กำลังใจท่านบิ๊กโจ๊ก คนดีตกนอ มัมไม่ไหล ตกไฟไม่ไม่ประชาชนศรัทธาในตัวท่าน ถ้าบิ๊กโจ๊กเคลียร์ตัวเองได้รอบนี้สนุกแน่นอนท่านเอาคืนให้หมดเลย กระบวนการสมคบคิดและเป็นการลองพลังกันของผู้มีอำนาจใหญ่สองกลุ่ม เพราะตำรวจคือแหล่งผลประโยชน์ใหญ่ที่ใช้หล่อเลี้ยงทั้งสองกลุ่มโดยทางตรงและอ้อม ท่านบิ๊กโจ๊กต้องแฉกลับให้หมดเอาให้เละกันเลย ถ้าบิ๊กโจ๊กได้ขึ้นเป็นใหญ่รับรองได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด เชื่อว่าเขาสกัดท่านบิ๊กโจ๊กกลัวท่านบิ๊กโจ๊ก กลัวจะมาปราบส่วยสติ๊กเกอร์เพราะมีแต่ระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้น ที่กินส่วยมันเป็นเงินมหาศาล เราเป็นประชาชนอยากให้ท่านบิ๊กโจ๊กแฉให้หมดเลยเพื่อความเป็นธรรม อย่าได้โดนกลั่นแกล้งแต่ฝ่ายเดียว เพื่อความยุติธรรมช่วยตรวจสอบนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทุกท่านเลยได้ อย่าพยายามเจาะจงเล่นงานแต่ท่านบิ๊กโจ๊กและลูกน้องท่านบอกโจ๊กเลย เพราะคนอื่นๆเขาวิเคราะห์กันโดยทั่วในทำนองงูเห็นนมไก่ ไก่เห็นตีนงูกันหมดแล้ว หลังจากนั้นก็ปฏิรูปวงการตำรวจเพื่อกู้ศักดิ์ศรีขององค์กรกลับคืนมา เราประชาชนทั้งประเทศเชื่อว่าระดับบิ๊กโจ๊ก เขาไม่ทำเรื่องไม่ดีแบบนี้หรอกท่านมีผลงานมากมายมีชื่อเสียงแถมเป็นเบอร์หนึ่งอีก ประเทศไทย ถึงเวลาแล้วที่ต้องมีคนอย่างบิ๊กโจ๊กมาทำงานประเทศไทย เราจะต้องดีขึ้นขึ้น เรื่องนี้การละครสีกากีบันเทิงไทย พระเอกโดนรุมอีกแล้วเหนื่อยแทนจริงๆ แต่เชื่อว่าคนจะเป็นใหญ่ต้องมีอุปสรรคเสมอเดียวท่านก็ผ่านไปได้ ทุกคดีที่ทำท่านบิ๊กโจ๊กก็ทำตรงไปตรงมา ไม่เอาตำรวจด้วยกันผิดว่าไปตามผิดถึงได้โดนแบบนี้สกัดดาวรุ่งแบบนี้ ท่านเอาคืนบ้างอย่าปล่อยให้เขาขย่ำอยู่ฝ่ายเดียว เอาให้จบกันไปเลยประชาชนทั้งประเทศอยู่ข้างท่าน ทุกวันนี้คนดีอยู่ยากมากจะทำทุกวิธีที่เห็นต่าง แต่ละคนล้วนมีแผลทั้งหมดใครจะเปิดใครก่อน เป็นเพราะผลประโยชน์ทั้งนั้นหรือไม่ใช่ ถูกคือถูกผิดคือผิดทำตามหลักฐานสิ ตอนไปค้นบ้านใครไม่รู้ว่าเป็นบ้านใครก็เป็นเรื่องที่ตลกดีนะ เรื่องการทำงานจะเอาอะไรไปสู้ท่านบิ๊กโจ๊ก แค่คดีกำนันนกก็พอได้รู้แล้ว ตอนนี้เงียบกริบ ประชาชนทั้งประเทศสนใจเพราะเคยใช้อำนวจได้แค่ประชาชน พอมีอำนวจด้วยกันต่างคนต่างโดนเล่นงานคืน แม้แต่ทนายค่อยโดนไปด้วย เพราะไปตัดเกมแบบไม่ให้หลุดคดีได้ ไม่ใช่แค่ท่านบิ๊กโจ๊กถ้าไม่เล่นแบบนั้นแผ่นที่ตัวเองว่างไว้ถูกตัดแผ่นหมดสิ ครบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตพาลไปหาผล แล้วบัณฑิตผิดแล้วจะไปคบใคร หรือ คบนักปราชญ์ดีกว่าคงจะมีความรู้บ้างดีกว่าบัณฑิต ถึงขนาดนี้แล้วที่ประชาชนไม่รู้ไม่ได้แล้ว เห็นไส้เห็นพุงกันหมดแล้วช็อกอย่างเดียว ทำกันไปได้แล้วจะไปมองหน้าใครได้จะไปพูดกับประชาชนอย่างไรนะ มีเงินมากหรือน้อยประกันถึงความผิดหรือถูกไม่ได้ เพราะความชั่วโกงกินรีดไถเกิดจากความโลภมาก คนที่มีเงินพันล้านหมื่นล้านโดนคดีโกงกินรีดไถมีให้เห็นเยอะแยะไป